สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผู้ใดอยากได้ เอ็ม ยู งามๆนะครับผม เอ็ม ยู สี่เก้างามๆนะมาเบิ่งครับผมผมฟรีดาวน์ให้ทุกคันนะครับรับรถจ่ายเพียงศูนย์บาทเท่านั้นนะครับผม อ่าจองแล้วนะครับเฮาตรวจเช็คแล้วก็ปรับสภาพเฮซีให้ไหมนะครับส่งให้ฟรีเลยนะครับ อ่าสอบถามได้เลยนะครับศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสี่ สี่สามสี่สามนะครับนี่มาเบิ่งคันแรกครับรถปีล่าสุดครับปีสองห้าหกเจ็ดครับห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับตัวนี้ฟรีดาวน์ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อโปรโมชั่นหลายนะครับอันนี้มือโปรโมชั่นมือนี้นะครับลดให้เลยนะครับฟรีดาวน์นะครับดาวตามจริงก็ดาวน์ประมาณแสนหานะครับมือนี้ลดให้ฟรีดาวน์ศูนย์บาทไปเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมบ่เคยส่วนลดบ่เคยหลายปานนี้นะครับหลายที่สุดของรถ แทรกเตอร์แล้วนะครับผมส่วนรถ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับเพราะว่าเบิ่ง รถเรียงเป็นแถวเลยครับผม นะครับตัวนี้นะครับผมราคาเงินสดอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทครับได้ใบดานาได้พานหลังนะครับยางหน้าเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยยางหลังสวยเต็มครับ อ่าสภาพนี่ก็บ่ได้ไปแบบนี้นะครับผมต้องไปเช็คอีกนะครับเช็คเครื่องเกียร์ระบบต่างๆคือความใช้งานนะครับผมจังจะไปส่งนะสีนี่พ่นให้ไม่เบิดขั้นก็ได้ครับพ่นให้ฟรีนะครับบ่ให้พ่นก็ได้เพราะว่าสีเดิมยังงามนะครับยังสีสวยเดิมๆเลยนะครับห้าร้อยชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดชั่วโมงครับพี่น้องนะให้ดาวศูนย์บาทนะครับอ่าผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี ก็สิรู้ดีว่าราคานี้บ่เคยมีมาก่อนนะครับสำหรับชั่วโมงใช้งานหน่อยๆแบบนี้นะครับบ่เคยมีฟรีดาวครับเบิ่ง สวยๆเดิมๆครับเงาวับนะครับผู้ใดที่หา เอ็ม ยู สี่เก้า อยู่แนะนำเลยครับคันนี้ใหม่ที่สุดแล้วในร้านนะครับผมคันจองท่านก็ได้ไปครับคันจองว่าท่านก็ <laughs> ก็ต้องมาลุ้นคันอื่นนะครับผมอ้าวมีอีกครับนี่ปีหกห้าครับปีหกห้า หนึ่งพันแปดร้อยชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยชั่วโมง งวดเออผมลืมเอาเรื่องงวดขออภัยครับอ่าเอาเรื่องงวดก่อนเนาะตัวนี้นะครับผมดาวศูนย์บาทเนาะถ้าดาวศูนย์บาทก็ผ่อนหกปีครับรายปีมีงวดย่อยครับงวดย่อยเดือนละ สามพัน สิบเอ็ด เดือนเดือนที่สิบสองจ่ายงวดปีครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาทนะครับงวดปี หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาทนะครับผมงวดปีไหลเพราะว่าอ่ามันฟรีดาวเนาะพี่น้องนะมันฟรีดาวงวดปีได้หลายแน่นะครับ หรือผู้ใดบ่อยากจ่ายแบบ มีงวดย่อยนะครับผมอ่ามันฟรีดาวเข้ากระจายงวดย่อยล่วงหน้าเลยปีหนึ่ง สามหมื่นสามพัน นะครับแล้วก็รวบจ่ายปีละเทื่อไปเลยนะครับ เอาคันต่อมาครับผมมานี่ตัวนี้ปีหกห้าครับ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงครับตัวนี้ราคา ห้าแสนแปดหมื่น บาทครับ อ่าได้ใบด้านหน้าได้ผ่านหลังนะครับผม ได้ใบด้านหน้าได้ผ่านหลังนะครับตรวจเช็คสภาพทำสีให้ใหม่ยางหน้าเปลี่ยนให้แล้วยางหลังเหลืออีกเยอะนะครับ อ่าปรับสภาพทำสีใหม่หลังคาแตกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เฮ็ดออกไปงามๆเลยล่ะพี่น้องนะไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้ ฟรีดาวน์คือกันนะครับรับรถศูนย์บาทนะครับผมส่งได้เลยนะครับแล้วก็งวดย่อย สามพัน ครับงวดปี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับงวดปี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะงวดปีขยับลงมาจากหน่อยครับเบาะขาดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมแล้วก็ หลังคาแตกครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สภาพเดิมๆครับสภาพเดิมๆให้สวยขึ้นกันนะครับบ่ต้องห่วงยางหลังใช้อีกโดนนะครับ นี่ข้างล่างก็เดิมๆจริงๆแหละครับเฟื่องไทย เอ็ม ยู ครับแข็งๆทนๆนะครับผม อ่ะ อย่าไปเบิ้งอีกครับ เบิ้งฟังนี่เอา ไปเบิ้งฟังนี่ครับ ฟังนี่กับบ่มีตำหนินะ สวยครับยางหน้าใหม่ๆเลยยางหน้าใหม่ๆเลยนะครับเป็นยางหน้าใหม่เรียบร้อยครับพันแปดร้อยชั่วโมงที่สวยครับตำนี้มีแค่ตำนี้มีหมองนี้ครับอันนี้ อันนี้มีเอ่อ เอ่อไม้เศษไม้นะครับมันเข้าไปซุกอยู่ในขอบยางนะครับมีแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวแต่งให้นะครับผม เอามาอีกครั้งหนึ่งครับพันสุดท้ายวันนี้ปีสองห้าหกสี่ครับ สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงปีสองห้าหกสี่ สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงราคา ห้าแสนหกหมื่น บาทครับดาวศูนย์บาทขึ้นกัน งวดย่อย สามพัน ครับสิบเอ็ดเดือนเดือนที่สิบสองจ่าย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับลดลงมาอีกอ่ะลดลงมาอีก สภาพเดิมๆสวยๆครับหลังคาแตกเปลี่ยนให้ใหม่ครับเบาะหอไม้คือกันนะครับคมไม่มีเบิดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมยางหน้าเปลี่ยนมาแล้วครับยางหลังเหลืออีกหลายครับใส่ได้อีกโดนเลยนะครับ ส่วนมาก เอ็ม ยู บ่ค่อยเป็นหยังนะครับผมนะชั่วโมงสำนีมันบ่ค่อยเป็นหยังนะ นะครับ สวยๆสีเลยนะครับผู้ใดสนใจก็สอบถามเลยครับผู้ใดอยากได้รถคันใหญ่ๆกว่า แอล ห้าสิบ ราคาซ้ำกับซ้ำกันกับ แอล ห้าสิบ นะครับผมแต่ว่าได้ตัวใหญ่กว่าแรงกว่านะครับสอบถามได้เลยครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สามครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สามนะครับโทรเข้ามาเลยนะครับจองกันได้ผ่อนได้ทุกจังหวัดนะครับผมโทรเข้ามาเลยแอดไลน์ก็ได้นะครับจองกันได้เลยนะครับผมเอาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ